ครับมาสร้าง class player นะครับ ไปที่โมเดลนะครับ คลิกขวา add class นะครับ ตั้งชื่อว่า player นะครับ จะปรับนะครับ class player ให้เป็น public class นะครับ ใส่ keyword public ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ใส่ colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ class sprite object นะครับ เพราะว่า player จะ extend จาก sprite object ตัวแดงๆมันบอกว่าตัว constructor นะครับ เรามีไม่ตรงกับ parent ช่างมันก่อนนะครับ เรามา using ก่อนนะครับ using Microsoft นะครับ .xna framework นะครับ using นะครับ microsoft .xna framework graphics นะครับ แล้วก็ using microsoft xna framework input นะครับ เดี๋ยวใน player เราจะมี input ด้วยนะครับ ใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมามาสร้าง constructor นะครับ แต่ก่อนสร้าง constructor เดี๋ยวเรามากำหนดตัวแปรนิดนึงนะครับ ใน player เราจะมี action อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ค่าคงที่ของ action กันนิดหนึ่งนะครับ public นะครับ constant int action นะครับ ตั้งชื่อว่า move up down นะครับ คือทั้ง up ทั้ง down เนี่ย มันเป็น action เดียวกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปก็ constant int นะครับ action move left นะครับ แล้วก็ public constant int action move right นะครับ ต่อไปนะครับก็กำหนดค่าคงที่ของความเร็วนะครับ เอาเป็นสัก speed เท่ากับ 3 นะครับ public constant int speed นะครับ เท่ากับ 3 ไปก่อน ต่อไปมาสร้าง constructor นะครับ ก็ public นะครับ player ไม่มี parameter นะครับ แล้วก็ call ไปที่ base นะครับ ใส่ first action นะครับ ก็คือ 0 ก็คือ action move up down เดี๋ยวเราเปลี่ยนจาก 0 เป็นค่าคงที่ดีกว่านะครับ เป็น action move up down นะครับ อันนี้ก็คือ first action นะของ player ทีนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง action เดียวก่อนนะครับ แล้วลอง test ดูว่าผลเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสร้าง action move up down นะครับ ตัวเดียวก่อน วิธีการก็คือนะครับ สร้างตัวแปร action info ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อนะครับ อันนี้จะเป็น up down action นะครับ ก็เท่ากับ new นะครับ action info นะครับ ใส่เครื่องหมายปีกกานะครับ ครอบไว้ แล้วก็ semicolon นะครับหลังปีกกา ทีนี้ตรงกลางก็จะเป็นค่าต่างๆใน object นะครับ frames เท่ากับ new frame info มีทั้งหมด 2 เฟรมนะครับ 2 เฟรม ภายในเป็นเครื่องหมายคอมมานะครับไม่ใช่ semicolon นะ is loop ก็เป็น true นะครับ เพราะว่ารูปมันจะสลับไปไปมาๆระหว่างเฟรม 1 กับ 0 กับ 1 เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ up down action dot frame ที่ 0 นะครับ ก็เท่ากับ new action new frame info นะครับ ขออภัย new frame info นะครับ จากนั้นนะครับก็ frames rectangle frame rectangle นะครับเท่ากับ new นะครับ rectangle ทีนี้ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งเดี๋ยวเรามาดูรูปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้รูปยานสีแดงๆนะครับ ก็คือยานเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวัดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกำหนดขนาดให้ดูนะฮะ new rectangle นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตำแหน่งคือ 0 นะครับ เฟรมแรกมัน 0 อยู่แล้วนะครับ ชิดซ้าย ทีนี้ y offset มันคือ 20 นะครับ 20 พิกเซลจากบนนะครับ ขนาดของมันก็คือ 32 กับ 45 อันนี้จะเป็นขนาดเฟรมของยานนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปกำหนดตัวแปรนิดนึงเลยนะกันนะครับ เป็น int นะครับ offset y ก็เท่ากับ 20 นั่นเองนะครับ แล้วก็ int นะครับ width นะครับ ก็คือ 32 นะครับ int height ก็คือ 45 แล้วมาเปลี่ยนนะครับ ให้ใช้เป็นตัวแปรทั้งหมดจะง่ายกว่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น collider width นะครับ อันนี้ก็จะเท่ากับ width นั่นเองนะครับ เพราะมันเต็มเฟรมนะครับ collider height ก็ height นะครับ ต่อไปนะครับ sprite effects อันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรก็เป็น sprite effects none นะครับ ก็คือไม่ต้องมี effect อันนี้คือเฟรมที่ 0 นะครับ ต่อไปเฟรมที่ 1 ก็คือ up down action นะครับ dot frames ที่ตำแหน่ง index 1 นะครับ เท่ากับ new frame info นะครับทำเหมือนกันก็คือ frame rectangle นะครับเท่ากับ new rectangle นะทีนี้ตำแหน่งก็คือ 1 คูณกับ width นั่นเองนะครับ คือเฟรมถัดไปนะครับ ถัดไปทางด้านขวาครับ ต่อไปก็เป็น offset y นะครับ width แล้วก็ height นี่ collider นะครับ width ก็เหมือนกันนะครับ ก็เท่ากับ width เพราะมันเต็มเฟรมนะครับ sprite effects ก็เป็น none นะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็น 1 คูณนะครับ ก็เอา 1 คูณออกนะครับ โอเค ทีนี้เรากำหนด action info เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลงไปในตัวแปร actions นะครับ ที่อยู่ใน base ของมันก็คืออยู่ใน sprite object นะครับ ก็จะเป็นนะ base actions เท่ากับ new นะครับ action info นะครับ โดยตอนนี้มีขนาดคือ 1 ก่อนนะครับ เป็น array นะครับ มีขนาดแค่ 1 ก่อน แล้วก็ base actions ที่ตำแหน่ง 0 นะครับ ก็เท่ากับ up down action นะครับ นี่ก็เป็นการกำหนด action ให้กับ sprite object นะครับ ต่อไปก็กำหนด texture นะครับ base action texture เท่ากับ game 1 action texture นะครับ base explosion texture นะครับ เท่ากับ game 1 game 1 นะครับ explosion texture ถ้าเกิดว่าในคลาสเราเนี่ยไม่มีการทำ action อย่างอื่นอีกแล้วนะครับ จริงๆเราไม่ต้องไปทำอะไรกับอัปเดตหรือ draw เลยก็ได้นะครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะ run animation ตามแบบที่มันรันอยู่ใน sprite object ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องมาแก้เกม 1 กันอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับไปที่ game1.cs นะครับ เพิ่มตัวแปร player เข้าไปนะครับ private player เอาไม่มีอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไปก่อน player ทีนี้มันจะขึ้นตัวไอ้เนี่ยแดงๆเนี่ยมันจะบอกว่าเราไม่ได้ using นะครับ เราก็คลิกให้มัน using เข้ามาให้นะครับ ถ้ากลับไปดูด้านบนนะครับ ก็จะเห็นมีประโยคนะครับ using star shooter model เข้ามา โอเค ทีนี้อีกนิดนึงนะครับใน initialize นะครับ เมื่อเรากำหนด scene เป็น init scene แล้วนะครับ ให้ไปใส่ตัวแปรนะครับ is กำหนดตัวแปรนี้นะครับ is scene change เป็น true ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับใน init scene ตรงนี้เราจะสร้าง player นะครับ player เท่ากับ new player นะครับกำหนดตำแหน่งให้เขานะครับ player dot set position นะครับ เอาเป็นสัก 400 นะครับ 500 ตำแหน่งตรงกลางด้านล่างนะครับ จาก init scene นะครับ เราก็จะทำการ change scene นะครับ call function change scene นะครับ แล้วก็กำหนด scene เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะให้ไปที่ playing play scene นะครับ ทีนี้ใน playing play scene นะครับ เราจะทำอะไรนะครับ เราก็ต้องบอกว่า player update นะครับ ใส่ game time เข้าไป อันนี้ก็เป็นการอัปเดต player นะครับ ในที่นี้ก็คือ sprite object นั่นเอง ต่อไปนะครับใน draw นะครับ ใน player play scene เราก็ต้อง draw player ถูกไหมครับ ก็เป็น player draw แล้วก็ผ่าน sprite batch เข้าไป อันนี้ที่มัน call จริงๆ ก็คือ sprite object draw นั่นแหละครับ ลองรันกันดูเลยนะครับ ว่าจะได้ผลเป็นอย่างไร เราก็ได้แอนิเมชันหน้าตรงนะครับ move up down นะสวยงามดีนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ move left กับ move right นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กลับไปที่ player นะครับ กลับไปที่ player แล้วก็สร้าง action เพิ่มนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น action info นะครับ left action เท่ากับ new นะฮะ action info ก็จะทำเหมือนกับ move up down นะครับ เปลี่ยนข้อมูลข้างในนะครับ ก็ frames นะครับ เท่ากับ new นะฮะ frame info นะครับ2 is loop true นะครับ ต่อไปนะครับ left action dot frames ที่ตำแหน่ง 0 ก็เท่ากับ new frame info นะครับ แล้วก็ใส่ frame rectangle นะครับเท่ากับ new rectangle นะครับ ที่ตำแหน่งก็คือ 2 คูณ width นะครับ offset y นะครับ แล้วก็ width height แล้ว collider width นะครับ อันนี้มันจะเล็กลงมานิดนึงนะครับ ผมตีซะว่าประมาณ width -4นะครับ แล้วก็ collider height จะเต็มนะครับ ก็จะเป็น height sprite effects นะครับ เนื่องจากว่า sprite effect ของ move ซ้ายเนี่ยยังไม่มีนะครับ เพราะรูปเป็น move ซ้ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น sprite effects ก็ยังเป็น sprite effects none อยู่นะครับ อีกเฟรมหนึ่งนะครับ ก็เป็นเฟรม1นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นเพิ่มเป็น 3 คูณ width นะครับ ก็คือเฟรมถัดไป อันนี้ก็จะเป็น action left action นะครับ ต่อไปนะครับก็มาทำ right action นะครับ ซึ่งจริงโค้ดเหมือนกันเป๊ะนะครับ เราก็ copy นะครับ copy มาก่อนนะครับ แล้วก็แปะนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก left เป็น right action นะครับ ข้างบนเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับเป็น right actions frame 0นะครับ กับ right action frame 1 แล้วก็เปลี่ยน sprite effects นะครับ ให้เป็น dot flip horizontally นะครับ คือเรากลับซ้ายขวานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาเพิ่ม actions ด้วยนะครับ เพิ่ม actions เน้น base action ก็เป็น new action info 3 นะครับ เพราะมี 3 action แล้วก็ใส่เพิ่มนะครับ actions ที่ 1 ก็เท่ากับ left action นะครับ base actions 2 นะครับ ก็เท่ากับ right action เราเปลี่ยนค่าคงเขาเรียกว่า literal นะครับ ให้เป็นค่าคงที่ไปเลยนะครับ action move up down action left นะครับ action right action move left move right นะครับ โอเค ต่อไปนะครับมาดูเรื่องของ movement นิดหนึ่งนะครับ เราก็ต้องไป override update กันสักหน่อยนะครับ public override void update นะครับ game time ทีนี้เราจะ move ได้นะครับ ก็ต้องอยู่ใน state ที่ไม่ใช่ is destroy และไม่ใช่ is dead เพราะถ้ากำลังระเบิดอยู่เราไม่ควร move ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้น if นะครับ not นะ is destroy and not is dead นะถึงจะเข้ามาทำข้างในนะครับ คือการเช็คคีย์บอร์ดนะครับ keyboard state นะครับ k state เท่ากับ keyboard get state นะครับ จากนั้นก็นะครับเราจะมีตัวแปรชื่อ move speed x กับ move speed y ก่อนนะครับ เพราะว่า speed มันจะเป็นไปตามปุ่มที่กดนะครับจากนั้นมา detect นะครับ if kstate is key down นะครับ keys dot นะครับ up ก็คือปุ่มขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ ก็จะเป็น move speed y ถูกไหมครับ เท่ากับลบ speed นะครับ เพราะขึ้นเนี่ยจะเป็นติดลบนะครับ ถ้านะครับ if kstate is key down นะครับ keys dot down ก็จะได้ว่า move speed y นะครับ speed นะครับ ขาลงจะเป็นบวกนะครับ copy นะครับ อีก 2 อันมันจะมี left กับ right นะครับ is key down นะครับ keys dot left move speed left ต้องเป็น L ใหญ่ตัวเดียวนะครับ L E F T left E F T ต้องเป็นตัวเล็ก move speed x นะครับ ก็เป็นลบ speed นะครับ is keys ตัวนี้เปลี่ยนเป็น keys dot right นะครับ R I G H T นะครับโอเค move speed x ก็เท่ากับ speed นะครับ อันนี้เป็นการกำหนด speed นะครับ ซึ่ง speed นี้นะครับก็มาจากปุ่มที่กดนั่นเองนะครับ ถ้ามีการกดขึ้นลงซ้ายขวานะครับ speed ก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น ถ้าไม่มีนะครับ speed ก็เป็น 0 0 เมื่อได้ speed แล้วก็มา call function นะครับ set speed นะครับ แล้วก็กำหนดลงไปนะครับ move speed x แล้วก็ move speed y ทีนี้เราจะมาเช็ค action นะครับ เราจะสังเกตว่า action เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป left กับ right ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ต่อเมื่อ move speed x เนี่ยมันไม่เท่ากับ 0 ถูกไหมฮะ เมื่อมันมีการขยับซ้ายขวามันถึงจะเปลี่ยน action เป็น left หรือ right นะครับ เพราะฉะนั้น ให้เรา detect นะครับว่า if ครับ if speed x นะครับ น้อยกว่า 0 ก็ set action เป็นอะไรครับ move left action นะครับ action move left else นะครับ ถ้า speed นะ if speed x นะครับมากกว่า 0 ก็จะเป็น action นะครับ set action action move right นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็น set action action move up down นะครับ คือไม่มี speed ในแนวแกน x มันก็ ไม่ต้องเปลี่ยน action นะครับ ก็เป็น move up down ถูกไหมฮะ ก็ไม่ใช่ left หรือ right นะครับ จากนั้นก็ call นะครับ base update นะใส่ game time เข้าไปนะครับ ให้ sprite object มันอัปเดต อ่ะ จากนี้นะครับมาลองรันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับขยับอันนี้ขยับแล้วนะครับ ซ้ายขวา action นะครับ เปลี่ยนไปตาม movement นะครับแต่ทีนี้มันยังเลยจอได้นะครับ เอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้กันนะครับ แต่ว่า movement เนี่ยโอเคหมดแล้วนะครับ เรื่องของการกำหนดให้มันอยู่ในขอบจอนะครับ ภายในจอเราทำไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ มีนิดเดียว กลับไปที่เกม 1นะครับ ไปที่เกม 1 ขึ้นไปนะครับ ตรง init นะฮะ ตรง player แล้วก็บอกใหม่นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ player dot set นะครับ screen boundary เป็น true นั่นเอง แค่นี้นะครับ แค่นี้เสร็จเลย นะครับ ลองรันดูใหม่นะครับ ทีนี้ลองขยับใหม่ ปุ๊บนะครับ ไม่ออกแล้วนะครับ ขึ้นนี่ผมกดขึ้นเลยไปแล้วนะครับ ขึ้นแล้วก็ขวาก็ไม่ออกนะครับ ทีนี้คือ ฟังก์ชันนะครับ set boundary แล้วก็ตรงที่ adjust position ของเราเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตามที่ควรจะเป็น ต่อไปเดี๋ยวเรามาวาดกรอบ collider ดูนะครับว่า collider เนี่ยมันไป ในแนวทางเดียวกันกับตัวรูปตัว object ที่วาดลงบนจอหรือเปล่านะครับ งั้นกลับไปนิดนึงนะครับที่ sprite object นะฮะตรงนี้นะครับเราต้องเพิ่ม condition นิดนึงนะครับ เป็นว่า if นะครับ is draw collider ก็คือถ้าเรามีการกำหนดให้ draw collider นะครับ แล้วก็ sprite batch นะครับ dot draw ครับ draw อะไรครับ draw collide game 1 dot collider texture นั่นเองนะครับ draw ไปที่ไหนนะครับ ก็ที่ collider นะครับ แล้วก็ color dot white แค่นี้เลยนะครับ draw แค่นี้ จากนั้นนะครับกลับไปที่เกม 1 นิดนึงนะครับ เราต้องไป set player dot set draw collider ให้เป็น true ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย default คือมันไม่วาด นะฮะ หลังจากนั้นลองรันดูใหม่นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นกรอบสีดำๆล้อมอยู่ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเมื่อเราขยับซ้ายขวานะครับไอ้กรอบนี้มันจะขยับเล็กลงนิดหนึ่งนะครับ ตาม รูปที่เราตัดมาจริงๆนะครับ อันนี้ก็ คือพิสูจน์ว่า อัลกอริทึมของเรานะครับในการ detect ในการ adjust ตัว collider เนี่ยก็ถูกต้องนะครับตามที่มันควรจะเป็นไปตามขนาดของ object ที่มันเปลี่ยนไปเวลาตัดเฟรมแต่ละเฟรมออกมานะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ตัว player ของเราก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ฉะนั้น ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะมี action อะไรที่เพิ่มเติมนะครับ ไปจากนี้ก็ลองหา Resource แล้วก็ ใส่เข้าไปลองดูได้นะครับ